พี่จูบมันไม่รู้ชะตากรรมมันเฉลวมันเฉลว วันนี้เป็นวันอาบน้ำประจำเดือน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 เราก็เลยพาพี่จูบมันมาเล่นสักหน่อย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 นะครับ พี่จูบไม่ได้ลงน้ำแบบนี้มาเกือบสิบวันแล้วไหม เพราะ ลำบากยากเย็น กับยายสี ยายสีไม่อยากอาบน้ำให้มาก็เลยไม่พาลงเล่น วันนี้ก็เลยพาเขามา เอาสักหน่อยเอาแต่เช้า ต้อนรับ ลม หนาวที่กำลังคืบคลานเข้ามาสู่ ประเทศไทยของเราพี่ตุ๊กจะต้องอาบน้ำในวันนี้แดดยังไม่ออกดีเลยนะคะ แดดก็อยากจะออกแต่เมฆไม่ให้แดดออก โอเค น้ำนี้ก็หมักหญ้าอย่างดีหอมกลิ่นโคลน แต่สาบควายไม่มีมีแต่สาบหมาจูบ กับสาบเพื่อนหมาจูบ เข้าป่า กินเหมือนขี้งัวเลยนะคะไปแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เราจะไปดูกัน หมาเข้าป่าทำอะไร โอ้ย แล้วตนเกิบเจ้าของ สมแต่ว่าซื้อมาเป็นเกิบอีหลี ชีวิตเกิดมาเป็นเกิบ พาไปหาเงินหาค่ำเหมือนตัว หาเข่าป่ายางเลาะเบิงขี่งัวเซย เพื่อนพี่ตุ๊กก็ดีใจไม่เจอกันในรอบ อาทิตย์หนึ่งไหมจำไม่ได้ไม่ได้นับวันเลยนะครับดูแล้วทำไมวันนี้ไม่ active เลยพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กกำลังตามล่าหางัวนะคะ ไปเรื่อยละ ไปเจออะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่ะล้มตึงขนาดนั้นแสดงว่าเจอของดีนะครับ โอ้เก่งเราเก่งเรา หมาเข้าป่าเก่งปานนั่นมันแม่นถืออีหยังมันนะเอาเอา เอา เห็นไหมคะ นั่นไอ้เต้าไอ้เต้าตูบ มันต้องไปเจอขี้วัวหรือเยี่ยววัวแน่ๆ <laughs> อันนี้ความสุขเกินไปแล้วไหม แต่ก็เอาเต็มที่เลยลูกเอ้ย แต่วันนี้จับอาบน้ำ ไปดูว่าพี่จุ๊บมันกลิ้งอะไรนะคะไม่เจอเป็นสิบวัน แต่ว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นเยี่ยววัวเพราะว่ามองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นตอน ก็ต้องเป็นเยี่ยววัวเนาะ เดี๋ยว แต่เพื่อนเขาไม่สกปรกเหมือนพี่ Droop นะคะ ก็นิดนึงครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งมั้งคะ ส่วนพี่ Droop นี่คือสุดยอดแล้วค่ะ <laughs> เอามั่งไหมหนูเอามั่งไหมลูกไหนหนูเอาไหม บางแก้วเหมือนกันนะคะ ดูอ๋อเยี่ยวทับไว้เฉยๆ ไม่เอาเพื่อนไม่เล่นนะคะ พี่ Droop ไม่ไปลูก Droop Droop come back มานี่ ยับยับ right เด็กดี เด็กดี ไป จุ่มตัว ชุบตัวซะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตความสกปรกให้พี่อ่าให้ดูของพี่ Droop ให้ดูนะคะ เขาก็ได้กลับคืนสู่เหย้าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเหย้าของพี่ Droop <laughs> แล้วกลับบ้านไปวันนี้เดี๋ยวได้อาบน้ำแล้วดูตัว เอาหมักให้มันดีๆก่อนนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับความงามของพี่ Droop โคลนที่หมักก็ต้องเป็นโคลนที่มีกลิ่นกลิ่นหมักหญ้าแล้วด้วยนะ โอเค โดนัทบ๊ายบาย พี่ Droop บ๊ายบาย เฮ้ยพูนะอ้าว สลัดเราก็ลงไม่เปิดเข้าปากเขาเฮ้ยประหยัดกินเขาแล้วเนี่ยเฮ้ยดูบางแก้วเหมือนกันอีกตัวหนึ่งไม่ทำแต่เขาอยู่กับสวนอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยไม่ทำโอเคนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่กับความซุกซนสกปรกหันษาแสบสันหน้าดราม่าเก่งๆ กับพี่ Droop ในคลิปหน้าเนาะคลิปวันอาทิตย์นี้ก็ซัมนี่เด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อโผนมวนมวนถึกใจเขาค่ะค่ะ ไปแล้ว see you again.